ครับซึ่งผมขอชี้แจงอย่างนี้นะครับ จากที่ผมได้พูดคุยกับท่านหัวหน้าพรรคนะครับ ต้องก่อนที่ท่านจะกลับเข้ามาในประเทศไทยครับ หลายท่านยังไม่ทราบครับท่านนายกทักษิณนั้นป่วยเป็นโควิดสามรอบครับ รอบแรกเป็นรอบที่หนักที่สุด ก็คือเป็นช่วงที่อู่ฮั่นกำลังระบาด ท่านมีอาการเจ็บป่วยอยู่เป็นเดือนนะครับแล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาล เรียกว่าหนักถึงเข้าห้อง ไอ ซี ยู นะครับเพราะฉะนั้น ปอดท่านไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนบุคคลทั่วไป หลังจากนั้นครับท่านได้ป่วยโควิดอีกสองรอบนะครับซึ่งลองโควิดของท่านนั้น จะมีอาการเยอะมากเนื่องจากท่านเป็น ผู้ป่วยที่มีอายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาการลองโควิดนั้นเป็นอาการหนึ่งที่รุมเร้า โรคของท่านอดีตนายกมาตลอดนะครับ จากที่มีภาพที่ท่านดามคอครับผมได้ คุยกับท่านหัวหน้าพรรคครับ ท่านนายกเองได้ เป็น โรคกระดูก คอเสื่อมครับ ซึ่งผลจากการทำ ตรวจอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลตำรวจครับ ทางทำเขาเรียกว่า เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ คุณหมอที่โรงพยาบาลตำรวจแนะนำให้ท่านนั้น เข้า รับการผ่าตัด นะครับซึ่งเป็นไปตามวัยนะครับแต่ท่าน นายกทักษิณนั้นขอให้ ออกมาก่อนแล้วค่อยกลับเข้าไปทำเนื่องจากว่าท่านมีหลายโรคที่รุมเร้าอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ภาพที่เห็นว่าท่านใส่ ที่ดามคอออกมาเนื่องจากว่าท่านมีโรค กระดูกคอเสื่อมนะครับส่วนการที่ท่าน คล้องแขนออกมานะครับผมได้สอบถามท่านหัวหน้าพรรคครับ ท่านอดีตนายกเป็น เรียกว่าเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยครับ นะครับซึ่งต้องได้รับการทำกายภาพหลังจากนี้ไม่ต่ำกว่าปีหนึ่ง ถึงจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ซึ่งโรคนี้เป็นโรคที่เกิดขึ้นสำหรับ ผู้สูงอายุหลายๆท่านนะครับและแน่นอนครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ ท่านหายช้าเนื่องจากว่า ตลอดระยะเวลาหกเดือนครับ ที่ท่านอยู่ที่ ภายใต้การดูแลของกรมราชทัณฑ์ที่โรงพยาบาลตำรวจ ท่านเองนั้นแทบไม่ได้มีการออกกำลังกายเลยครับ ทำให้กล้ามเนื้อต่างๆก็จะร่วงโรยไปตามวัยเร็วกว่าคนที่สามารถออกกำลังกายได้ และท่าน ตอนที่ท่านอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจครับ ท่านได้มีการผ่าตัด นะครับ เพื่อที่จะทำให้ เส้นเอ็นของท่านนั้นเข้าสู่สภาวะปกติแต่แน่นอนครับด้วยวัยของท่านท่านเลยจำเป็นที่จะต้อง คล้องแขนออกมาเนื่องจากว่าท่านมี เส้นเอ็นที่เปื่อยยุ่ยตามวัยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ ฝากนะครับเรื่องนี้ไป ถึง หลายท่านที่เป็นห่วงอาการของอดีตนายกนะครับว่าท่านก็พยายามรักษาตัวให้กลับมาแข็งแรงอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ยังต้อง พบแพทย์อยู่ตลอดนะครับเพื่อให้อาการเหล่านี้ ได้ทุเลาลงนะครับแล้วก็หวังว่าอาการของท่านนั้นจะกลับมาเป็นปกติให้ได้เร็วที่สุดนะครับซึ่งผมทราบดีครับ มีคนทั้งชอบคนที่จับผิดเป็นเรื่องธรรมดาครับเป็นเรื่องท่านเคยเป็นนักการเมืองเป็นอดีตนายกก็จะมีคนพูดในทั้งแง่บวกและแง่ลบนะครับแต่ผมเรียนว่า วันนี้ผมขอสื่อสารไปยังคนที่เป็นคนที่รักและเป็นห่วงท่านนะครับแล้วก็เป็นห่วงครอบครัวของท่านว่า ท่านมีอาการเจ็บป่วยนะครับแล้วก็ อาการท่านหนักจริงนะครับก็พยายามจะรักษาตัวให้แข็งแรงที่สุดและกลับมา เพื่อที่จะใช้ความรู้ความสามารถของท่านนะครับที่จะเป็นคอยแนะนำ นักการเมืองรุ่นต่อไปในการที่ทำงานให้กับประเทศชาติต่อไปนะครับก็ขออนุญาตแถลงข่าวอาการป่วยของท่านประมาณแค่นี้ก่อนนะครับส่วนถ้ามีความคืบหน้าประการใดเดี๋ยวผมจะรับอาสาไป ถามท่านหัวหน้าพรรคมาให้นะครับว่าจะขออนุญาตเอานำอาการของท่านนั้นมาเปิดเผยให้กับพี่น้องสื่อมวลชนผ่านไปยังท่านประชาชนหลายๆท่านที่เป็นห่วงเป็นใยท่านนะครับ